ตรวจมาเลย ดมเบิ่ง
บ่ น้ำสิจวดใส่ดังเด้
อันนี้ โอ้ย เอา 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 เอา
เรียบร้อย เอ้ย เนาะ
โอ้ ทู บัดนี้
มันก็ออกแฮงอยู่นี่
ปาโธ่เนาะ
โอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เปิดภาพมาบัดนี้ ค่ำมืดตื่นตาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะ ตอนนี้กำลังมิ่งสายฟืนสายไฟเนาะ ทั้งใดทั้งหยังเฮาพี่น้องเนาะ ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาคักเด้อกะนุ่มเด้อ ตีลังกาหันบ่ได้ไปช่วยท่านได้ อึ๊บ อ๋อ โธ่ ใช่ เห็นแล้วนะ บ่บอกข่อยก็ได้ ข่อยก็บ่ใจร้ายใจดำนั่นดอก เห็นได โอ้ ดึงขึ้นไปอีก โธ่ คักอีหลีเนาะ อ๋อ ตำดอกไผ่แตกจากอีกแล้วข่อยว่า
แต่ดอกไผ่ยาง
ดอกไผ่ยางมา เอาเรียบร้อย บาดนี้ ขึ้นพุ้นสอดพุ้นอีกบ่
สอดบ่
เอาแล้วแต่ แล้วแต่เนาะ เฮ็ดบ่อนมันแล้วโลด
สอดเลย
เอา นี่มากาดนี่อีกบาดนี้ เอา เอา เฮ็ด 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 พี่น้องเอ้ย โธ่
หลังจากสาวต้า
ได้บ่
โอ้ หัก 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 บันไดนี่ ว้าโธ่ เกือบได้ตะนุ่มไว้กินนี่ฮะ คันข่อยบ่ท่วงจะบ่เฮ็ด บ่เฮ็ดตัวเบาเรียบร้อยเลย
เจ้า นี่น้องปลานี่
เนาะ
โอ้ เดี๋ยวจะดังรู้
บ่ลมบ่
บ่ลม
เรียบร้อย
ลงก็เฮ็ดมันนี่นะ นี่นะ น้องชายเป็นยังบ่ได้
อึ๊บ คันลมหันได้เลย
พี่แย่มาพี่อีก
บ่ น้ำหันน้ำบอลตะนุ่มเลยใหญ่กว่าหมู่ข่อยว่า อึ๊บ อึ๊บ บ่ได้ ทั้งนี่ นี่ ตะนุ่มห้องตัวนี้ นี่ นี่ ได้บ่ แล้วก็สอด บาดนี้ แล้วเข้าไปข้างในพุ้นดึง บาดนี้
มับมา มับตื้อ
เอ้ย ใจ โธ่ <laughs> ได้แล้วบ่นุ ได้แล้ว ได้แล้วพี่ มีแต่ว่าเข้ามาข้างในโลดบัดนี้ ເອົາບັນໄດເຂົ້າມາໃນ ຄືເອົາເນາະ ເພິ່ນບໍ່ຢາກຢຽບເຮືອນເພິ່ນ ຢ້ານເຮືອນເປື້ອນ. ຕູ້ເຢັນກໍໄດ້ ມີແຕ່ວ່າຕູ້ເຢັນນີ້ມື້ອື່ນເດີ ມື້ອື່ນເຊົ້າຈຶ່ງສຽບມັນ.
ຍັງບໍ່ໄດ້
ລອງ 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 ປ້າ ເຮືອນຂາວເນາະບາດນີ້. ໂອ້ຍ ຈັບໃຫ້ລາວນີ້ ຢ່າພະລາດລົງຫັ້ນ ຫ້ວຍເນາະ. ສະແວັກແກກກູຮອດໄຟຟ້າຊັອດເຈົ້າເດ້ຫະ. ໂອ້ຍ
ເຕັມທີ່ແລ້ວ ຄ່ຳເລີຍເນາະ.
ຮະ?
ເຕັມທີ່ຄ່ຳ.
ໂອ້ຍ ຢ້ານໃຫ້ປືດໆໃສ່ກັນຕິຂ້ອຍວ່າ. ຕະໜຸ່ມ ຕະໜຸ່ມຕິຫະ. ເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັກປານຫຍັງບາດນີ້.
ເຫັນແລ້ວບໍ່?
ໄດ້ລະ. ພໍດີສອດກ່ຽວສາຍໄຟເລີຍເນາະ ອັນຫຼອດດອກໄຟເລີຍ. ອໍ ໂທ້ ຕະໜຸ່ມເວີຍ.
ໄປກ່ຽວສາຍໄຟ
ພີ້ມັນກ່ຽວດອກໄຟພີ້.
ກ່ຽວເຮົາກະບໍ່ຍາກດອກ. ເບິ່ງເອົາພອຍ ເອົາພອຍກ່ອນ.
ວິຊາການ ວິຊາການເນາະ. ໂອ້ຍເນາະ.
ເຊື່ອແລ້ວນະ ຕານ້ອງ. ເຊື່ອແລ້ວນະ.
ເບິ່ງນ້ຳເພິ່ນກ່ອນ. ເອົາ ລອງດູບາດນີ້.
ລອງກ່ອນບໍ່?
ລອງກ່ອນ.
ລອງ ມັນຊິ ມັນບໍ່ມີສາຍພັບຕິ.
ພຸ້ນ
ກ່ອນ ໃຫ້ຂ້ອຍເປີດກ້ອງແດ່ ລອງກັນ.
ບໍ່ <laughs> ຂ້ອຍເຫັນຈະທຸກເຊື່ອໄດ້ດອກ ຂ້ອຍເລີຍເລັ່ງແລ້ວ. ເອົາ ເຮັດຄັກໆ ໃສ່ຕະໜຸ່ມ. ໂອ້ ສະຫວ່ານພຸ້ນກ່ອນ ສະຫວ່ານພຸ້ນກ່ອນ ດຶກຂຶ້ນໄປເລີຍ. ຢ່າ ອັນເດ ດຶກກ່ຽວຂຶ້ນອີກຮອບໜຶ່ງບາດນີ້. ດຶກຂຶ້ນ ດຶງໃຫ້ມັນເຄັ່ງກ່ອນ ດຶງໃຫ້ມັນເຄັ່ງກ່ອນ. ດຶກຂຶ້ນບາດນີ້. ອ້າຫຸຍ
ເອົາມາອີກໂຕ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະກຽມ ກະກຽມເນາະ.
ບັກສຽບອັນນັ້ນຈັກເທົ່າໃດບໍ່ອ້າຍ?
ອັນໃດ?
ບໍ່ເຄີຍຊື້ແບບມັນລະ
ເອີຍ ໃຫ້ຈັບຄັກໆ ຍັງຊັກບຶ້ມຫັກເອົາອີກແລ້ວຂ້ອຍວ່າ. ສຽບຢູ່ພີ້ອີກເດ້ນີ້.
ແບບບັກສຽບມັນຫຼາຍໆເດ້.
ມັນຈັ່ງວ່າມັນບໍ່ແພງປານໃດ 60-70 ກໍມີ.
ພຸ້ນແຫຼະ. ຄຳວ່າຊື້ຕໍ່ປັກມາຕໍ່ກັບສາຍ ບໍ່ແພງເນາະ.
ບໍ່ແພງ. ໂອ້ຍ ຕາໜຸ່ມເອີຍ.
ບໍ່ໄດ້ສຽບອີກເທື່ອ. ຮະ?
ເອີຍຈ້ະ ເຕັ້ນເອົາເລີຍ ເຕັ້ນເອົາເລີຍ ຕ່ຳໆນີ້. ໂອ້ຍ ຢື້ເອົາກະເຖິງເນາະ ຢື້ກະເຖິງເດ້ຕາໜຸ່ມ. ໂອເຄ ພໍແລ້ວ ໄອ້ທີມລາມຍານໆໄວ້ແດ່.
ໄປຢືດກ່ອນເນາະ. ທາງເລື່ອງ
ได้แล้ว แต่หนุ่มเจ้าสิเอาไปใช้บัดนี้ ดึงไปสวนผักบ่
ดึงไปเบิ่งได้บ่
เออ ดึง ลองดึงไปสวนผักดูฮะ แล้วก็ม่วงก็ได้ฮะ
ตกแล้วฮะ
มาต่ออีกคลิปนะพี่น้อง ถือว่าเอาไดปุ่มลงน้ำเป็นที่เรียบร้อย บาดนี้ลองเบิ่ง เนาะ ได้ไดใหม่ลูก พากันหดต้นม่วง หดผักหดหญ้าแล้วบ่
โดย
เออ หมูป่นเนาะ
โดย สบายดี
เออ คักละ
บ่
ไปเสียบก็ได้
ไปเสียบบ่บัดนี้ เอา ลองฉัน มันค่ำเลย
ใส่เกิบแล้วบ่
ใส่เลย
บ่
ยันไผหัวบ่ <laughs> เนาะ
แห้งแล้ว นับกูเด้อแต่นุ่มเด้อ พร้อมหรือบ่ เออ หนึ่ง สอง สาม
พัง พัง สาวตา พัง พังสายน้ำขึ้น พังเสียงน้ำขึ้น ยินอยู่บ่
บ่ขึ้น
มันบ่ได้ยินได้ มันอยู่ลุ่มพู้น
ไอ้ยะ นี่
เดี๋ยวๆ มาแล้ว พัง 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 พัง
50 เมตรพู้นเนาะ
เดี๋ยวกินตรวจๆ มาเลย ดมมึง
บ่ น้ำสิจวดใส่ดังเด้
อันนี้ โอ้ย เอา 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 เอา
เรียบร้อย เอ้ย เนาะ
โอ้โห บัดนี้
มันก็ออกแฮงอยู่
ปาดโธ่เนาะ เจ้าอะไรเนี่ย เจ้าบ่เอาสายยาวก็แฮง เพราะน้ำ
บ่ บัดนี้น้ำขึ้นแล้ว บัดนี้บ่ นี่บัดไหนบัดนี้ มันไหลน้ำมา
ดันน้ำมันน่ะ เพิ่นบอกน่ะ มีแต่ 35 เมตรนึง
โดย
เพิ่นบ่ให้บี้อัน
ห้ามบีบสายมันเด้อ หลุดเด้อ
เพราะว่า ถ้าว่าตามอายุการใช้งานมันอีหลีนะ เพิ่นแนะนำให้แต่ 35
เรียบร้อย คืนคักปานหยังพี่น้อง น้องโอ๊กบาดนี้เนาะ มีแต่ว่าบัดแล้วจัดแจงเด้อตาหนุ่มเด้อ เออ ดัดแปลงเอาเนาะ ตู้เย็นก็ได้ ไดก็ได้ พี่น้องเอ้ยเนาะ ครบชุด ว้า ควันแท้นี่ โอ้
พาหมดที่เด้อบาดนี้เด้อ มาพร้อมบ่ควัน
คืออยากมีกลิ่นเหม็นเนาะ
แม่น
โอ้ ต้องมันแต่ว่าจะเป็นดำบื้อ
แม่นเด้อเนาะ
มาก็ได้
แม่นอยู่ กลิ่นคือไข่เน่าเนาะ เอาแล้ว เจ้าตานี่ก็เนาะ
ได้ไหม
เนาะ
ไล่กันอยู่นี่เนาะ
ฮอดบ่ ลองเปิดไว้เบิ่งดู มันได้ส่ำใดน่ะ เปิดเบิ่งก่อน เปิดเบิ่งก่อน หากับพุ้ยกับพิ้วจะหา ได้บ่พุ้ยหนึ่ง
เนาะ ลองเบิ่งดู
ลองดู ลองใส่พุ้ยเบิ่งดู ได้บ่พุ้ยหนึ่ง
เออ สาวต้าไปเอาลูก เอาไม้ให้ตัว
เออ สิล้างรถ ได้ไหน <laughs> สิล้างรถ โอ้ย
โอ้ย ยังคือปีอยู่ที่ร้าน
เออ ล้างรถนะ
ล้างรถนะ
เออ
ครับ ไม้ตะดองเจ้าบ่ตายง่ายดอก จุ่มน้ำก็ได้
เนาะบ่แม่นอันลูกเคยเขาตกล้อแล้วหรือบ่
อย่างวะ
เนาะอื้อว่าอยู่
โธ่เนาะคักแล้วคักแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะบ่ได้ถอยรถ มาให้ตะนุ่มล่างบ่
โอ้ยเจ้ย
เนาะ
เพิ่นบอกว่าจะบีบชายมันสิรุดนั่นลืมแล้วว่าเฮ็ดมัน
แต่ว่า
80 80นึง
เห็นแล้วแหละมันรุดกับมัน บ่ยากปานใดดอกใดนี่น่ะ แบบนี้จะดึงคะแนนบัดยามดึงก็ดึงเชือกเป็นแห้งเด้อขึ้นมาเนี่ย
อย่าไปดึงสายไฟเนาะดม
แม่นดึงสายไฟแหละอย่ามันรุดเนาะพี่น้องเนาะ
หมิ่นแห้งวะ
บ่แห้งเลย
อย่าฉีดจะค่อยได้ กินแบบไหน
กินชิงชุ่ง
คือไข่เน่าวะ
เอาพี่น้องเนาะ
เน่า
โอ้ยมินตด
บ่ตามทักทายสบายดีพี่น้อง
บ้า
FC เบิดสู่ทุกคนเนาะ
เออ
ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศ
เอาคักแล้วคักแล้ว
รถก็ไม่ล่างหึงแล้วก็มันล่างก่อน
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เออ
มีน้ำมันยากไม่ได้ล่างมัน
ช่องเนาะ บ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็อาจจะค่ำๆแน่เนาะเพราะว่า ต่อ
เอาคักเด้อ เนาะ ล้างรถล้างล่างพร้อมเนาะ
เนาะ
ล่างแล้วเนาะ
เบิ่งเด้อคันว่ามันหยุดไหลมันเรียบร้อยเนาะบ่ตา
ข้อยก็ ก็โดนเติบอยู่เพราะว่าชาวใดมันฮอดหมดแล้ว
โอ้ยยกเขาในอ่างอันนั้นนะลูก
เพิ่น
ลากแน่
ได้แล้ว
เพื่อแค่นี้ในฮัลโหลนะ
เออบัดมันนักกันแล้ว เออโอ้ยเนาะ
เออ
ก็มวยกันแท้เมื่อย
เด้อกันพลอยนี่ข่อยให้เจ้าแล้วก็ตัวข่อยตัดให้บ่นุ่มเด้อ
อันนี้ก็ถือว่าเฮ็ดฉุกเฉินนะพี่น้องเนาะ
แบบเร่งด่วนแน่
เออแต่ว่าบ่แล้ว
ลูกคอยกะ
เชือก
เออเอาปบกันเด้อเนาะ
หนากะ มัดเพิ่มเด้อนี่นะเพราะว่าแต่นี่นะมัดแบบนี้แล้วตัวนี้นะได้แล้ว มีแต่นี่ ตัวนี้เป็นแห้งนะนี่ตัวเชือกใหญ่ๆครับตัวเชือกนี่เป็นแห้งตัวนี้นี่ครึ่งไว้ชื่อเนาะหมอยสายมันทบ นี่นะ
แนะนำเราได้เนาะ
สายไฟนี่ก็ได้แล้วเนาะ
มีแต่ว่าพุ่นแหละเนาะโอต้าเนาะอันนี้ก็เบานุ่มนี่ก็เก็บโอ้ย
ไม่ฮะนะ
นี่เคย
ได้มันก็อาจสิเต็มมาปู
มันลั่น
บอกเรียกว่าดังกับสังกะสีบาดสายไฟนะ
เนาะ
โอ้ย
เออมัน
สักงับเขาเนี่ย
เจ้าต้องกันบ่ ต้องดึงชายไปจัก
บ่แล
เออมันโยกแยก้เด้
ว
เออ
เอาเจ้า
มันโยกแยกมัน
บ่จันเจ้าดึงชายเชือกกันได้แล้วมันขวยได้มันอันเดียวกันเนาะ
เอาไว้บ่ดอก เออ
อย่าพ่อจับเด้
คืออันนี้ก็เอากระสอบเนาะ
เออ
เอากระสอบหรือเอากระสอบหลายก็ได้เอามาคลุมปากมันไว้ยัน
เอา คัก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 
เด็กน้อยปอนไหมหรือว่ายันนู่นนี่นั่นตกลงนะเปื้อนเปื้อน
แม่น กันไว้
เออ เบิ่งแล้วก็เบิ่งพยายามหอยสายมันทบแห้งนั่นแหละมันน่ะได้อยู่ดอกยันสายมันทบมันอย่างแห้ง
คักเนาะโอต้าเนาะ
แม่ แต่ว่าเออถ้ามันรุดมันยังเนาะถ้าปุ๊บ อุ้ยเนาะง่ายง่ายอยู่ดอก
อุ้ยเราเฮ็ดเป็นกันแหละตานุ่มนะ
เพราะว่าก็เฮ็ดนำกันอยู่เด้เห็นอยู่มันเป็นแบบใดดี
เออ
เออบางเทื่อก็สิได้อยู่
นะ เออ
พอได้ดอกครับ
จำบ่ได้ก็ฮัลโหลปูข้าวก็สิ แก้ไขให้อยู่ดอก
บ่แบบไว้ล่างเลยบ่
ไป
น้ำขุ่นกูตัวเอง ເນາະ.
ກັບມັນຍັງໃໝ່ເດ້.
ບໍ່ ນ້ຳມັນນີ້ແລ້ວ ເຮົາເອົາໄປຕັ້ງ.
ເອີ ເຮົາຕ້ອງ ແຕ່ວ່າເຈົ້າຢາກລ້າງກໍລ້າງ ເຈົ້າຢາກເຄາະຖິ້ມກ່ອນກໍໄດ້.
ບໍ່ ໃສ່ເລີຍກໍໄດ້.
ເບິ່ງເດີ.
ຄຸຍລ້າງແລ້ວ ເປັນນ້ຳ
ແຮງຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ລອງສີດເບິ່ງໄລຍະໄກບໍ່?
ໂອ້ ໂອ້ຍ ຜູ້
ໂອ້ ໝາກຫຸ່ງຂ້ອຍໄດ້ກິນໂລດແທ້ບາດນີ້. ຂ້ອຍໄດ້ກິນໂລດ ມີນ້ຳຫົດລະບາດນີ້. ໂອ້ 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 ເອີ <laughs> ລອງກໍລອງແບບຈວດຈ້ານນີ້ລໍເນາະ.
ຂ້ອຍຊິລ້າງຮອດເຮືອນແລ້ວໜ້ອຍ.
ເອີ ເຮັດແນວໃດ? ຄັກໆໆໆ ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ພາກັນເຮັດຊ່ອຍກັນຈົນແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄ່ຳມືດຕື່ນຕາເນາະ ກວ່າຊິສຳເລັດເສັດສິ້ນເນາະ. ໄປ ໂອ້ຍ ໝາກກະລໍເນາະເຮີ້ຍ. ເອີ ໄປ ໄປເສຍເນາະ ໄປນັ່ງລົດຖ້າເດີ ບໍ່ຕ້າເດີ. ໃຫ້ທາງບ່າວໜຸ່ມເພິ່ນເກັບກວາດອີ່ຫຍັງຕ່າງໆກ່ອນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງນ້ອງໝູເພິ່ນກໍຖືວ່າມີແນວມາເຊີໄພຣສ໌ເພິ່ນເນາະ ກັບທາງບ່າວຕາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄ່ຳມືດຕື່ນຕາລະເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເຊືອກເຊຍກນີ້ກະຍັງບໍ່ໄດ້ແກ້ຢູ່ເນາະ. ໂຕ ນ້ອງກະຕາໄປໃສເດ້ເນາະ ມາຫາຈັດແຈງຖ້າແທ້ນີ້. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຕ ອຶບ ໂອເຄເນາະ ເກັບເຊືອກກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງນ້ອງປາມັນເປັນແນວໃດເນາະ? ໂອ້ຍ ໂອ້ ເນາະ ທາງເຮືອນນ້ອງມຸກເອົາດິນອອກບາດທີນີ້. ໂຕ ຄັກຫຼາຍເນາະ ທາງຊ່າງເພິ່ນກຳລັງເທຄານພີ່ນ້ອງເນາະ ເທຄານເທຫຍັງມັນນີ້ລະເນາະ. ໂຕ ຮຽບຮ້ອຍ. ເປັນໄງເຮືອນນ້ອງປາເພິ່ນ?
ໂດຍ ສະບາຍ
ໂດຍ ສະບາຍດີ ຕາຜີປອບ.
ແນວໃດກໍຄືເກົ່າ.
ເອີ ນີ້ເວົ້າສູ່ເພິ່ນຟັງຢູ່ບໍ່ ທາງພໍ່ກ່ອນມີແນວເຊີໄພຣສ໌ນະ? ເພິ່ນຕິດຕໍ່ມາຫາລາວຢູ່ບໍ່?
ເວົ້າສູ່ຟັງຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຕອນແລກນະບໍ່ທັນໄດ້ຕິດຕໍ່ ບັດແລ້ວດົນພໍດີຂ້ອຍຊິມາໄດ້ຄ່ຳເດ້.
ເອີ
ກໍເລີຍເຫັນນ້ອງລາວວ່າເພິ່ນສົ່ງມາຢູ່. ຕິດຕໍ່ມາຫາລາວ.
ເພິ່ນໄດ້ຫຍັງເດ້ເນາະ ເຊີໄພຣສ໌?
ນີ້ກໍບໍ່ຮູ້ກັນ ລາວກໍບໍ່ໄດ້ບອກເດ້.
ເອີ ມື້ອື່ນຈັກວ່າຊິມາທາງສາວແກ້ວຈັກເນາະ.
ຈັ່ງວ່າ
ອາດຈະທາງສາວແກ້ວແຫຼະ ຂ້ອຍວ່າ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລຸ້ນເບິ່ງນຳກັນ
ຖ້າເບິ່ງນຳກັນເນາະ ຊິເປັນທາງໃຜເນາະ.
ໂດຍ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິແລ້ວແລ້ວບໍ່ທາງນັ້ນນະ?
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ດົມນ້ຳປູດປາດປູດປາດຢູ່.
ນີ້ຖືວ່າຄ່ຳມື້ນີ້ເນາະ ເມືອຄ່ຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
7-8 ໂມງພຸ້ນລະ.
ເຈົ້າກໍສັ່ນຄືຂ້ອຍຢູ່ ບໍ່ ຂ້ອຍຫິວເຂົ້າ.
ເຈັບທ້ອງຂ້ອຍນະ.
ເດ້ ອັນນັ້ນລູກຊີ້ນນຳຫັ້ນນະ ນຳຫຼັງລົດນະ ກິນໄດ້ ຂ້ອຍອຸດໜູນນຳເອື້ອຍນ້ອງປາຫະ.
ໂອ້ ຢ້ານເຈົ້າມາຂາຍຕໍ່ອີກເນາະ ເຮົາກ້າກິນ
ບໍ່ຂາຍດອກເນາະ.
ເບິ່ງ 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 ເວົ້າແລ້ວກໍນ້ອງແວວຕາ ມີແນວລອງທ້ອງຢູ່ເນາະ.
ອັນໃດ?
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເຂົາວ່າລູກຊີ້ນເດ້.
ບໍ່ ບໍ່ ອ່ະ ແກະ ແກະເບິ່ງດູ.
ຄືວ່າຊັ້ນ
ສຸກເສີນເນາະ ກີ້ວ່າຊື້ມານີ້ລະ.
ໂອ້ ເພິ່ນຢາກລອງຂະໜົມກໍວ່າແນ່.
ບໍ່ ຂ້ອຍເຈັບທ້ອງຫິວເຂົ້າ ມັນ
ໂອ້ຍ ສຸກເສີນ. ລູກຊີ້ນນະ ລູກຊີ້ນນະ. ອັນນີ້ເປັນລົດຫຍັງ ຄືເປັນສີຟ້າເນາະ?
ຢ້ານເປັນລົດອີຊູດີແມັກ. <laughs> ເອົາເຮີ້ຍ ເອົາ ມີເຈ້ຍອີກບໍ່?
ເປັນຂະໜົມອັນນີ້
ນີ້ຂີ້ຕົວະກັນລະວະນີ້. ໂອ້ຍ ເຈົ້າກໍຖິ້ມລຸ່ມໆນີ້ໄງເນາະ ໃຫ້ແນ່ເນາະ.
ລຸ່ມເນາະນີ້.
ເອີ ເອົາ ຄົນເຄິ່ງບໍ່?
ແລ້ວແຕ່ເນາະ ເພິ່ນ
ເອົາຄົນລະຖົງກໍໄດ້.
ຂ້ອຍນະ ຍັງອີ່ມຢູ່ເນາະ. ແຊບຢູ່ບໍ່?
ຄັກໆໆ.
ເອົາເລີຍ ກິນເບິດໂລດແລ້ວ. ເຮັດຫຍັງ?
ແຊບຫວາ?
ເອົາໂລດ.
ລອງເບິ່ງ ເດີ ຊິແກະຕ່າງຫາກວ່າ ເອີ ຄັກແລ້ວ.
ເອົາ ສະລອງຊີມເບິ່ງຊະເນາະ. ເອີ ລອງຄລິບກໍບໍ່ໄດ້ ວ່າວຽກໄດ້ນີ້ 1 ຊົ່ວໂມງ.
ວ່າບໍ່
ຊິໄດ້ບໍ່ໄດ້ ນີ້ບໍ່
ເພິ່ນສາວຕ້າເພິ່ນ
ວ່າເພິ່ນແລ້ວກໍເພິ່ນຈະພາກັນເມືອແລ້ວ ຄ່ຳແລ້ວ ຂ້ອຍແຮ່ງຜ່ານຜີປະຊາເນາະ.
ຂ້ອຍຍັງຄັກ ສົດໄວ້ເອົາມາ.
ເອີ ບອກ
ດຽວໂທບອກແມ່ຫວານມາຖ່າຍເພິ່ນ ເອົາແມ່ກ່ອນ.
ເອີ
ນັ້ນມັນຍົກ
ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ເມືອທາງດຽວກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເພາະວ່າລົດກໍລົດຢ່າງເงี้ຍ ເປັນໄງ ແຊບບໍ່?
ແຊບ ໝາກພ້າວ ໝາກພ້າວກັບຊັອກໂກແລັດເນາະ.
ຄັກໆໆ.
ດຽວມັນຊິເບິດ.
ຕົ້ນສາວຕ້າແລ້ວກ່ອນເດີ. ມີບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອີ ເອົາປີໂປ້ເລີຍໃຫ້ລາວ ວ່າແລ້ວໄປຕູ້ເຢັນໃໝ່ເດ້ເນາະ ນ້ອງແວວຕາ. ໃຫ້ລາວແຊ່ ເອົານີ້ໄປໃຫ້ລາວກ່ອນໄດ້ໄໝເນາະ. ໂດຍ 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 ປະ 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 ພີ່ນ້ອງ ຄ່ຳມືດຕື່ນຕາຍເດ້ເນາະ ເພາະວ່າໃນຕູ້ເຢັນກໍຕ້ອງມີແນວນີ້ນຳພີ່ນ້ອງເນາະ. ລືມຄິດເລີຍ ບໍ່ວຽດກໍໄດ້ເນາະ. ຢູ່ຈົນຄ່ຳຈົນມືດເນາະ. ເດ້ບໍ່ຕາ ຄືໄຕ້ແພັດນະ.
ເອີ ມັນ
ໂອ້ຍ ໂຄມຕ່າງປະເທດເດ້.
ໂຄມຕ່າງປະເທດ ຢູ່ເຮືອນຜູ້
ໂອ້ຍເນາະ.
ເອົາໄວ້ກ້ານລູກ.
ເອົາ ສາວຕ້າ ເອົາ ໄດ້ຕູ້ເຢັນແລ້ວກໍແຊ່ເບິ່ງດູຫາ.
ໂດຍ ອ້າຍ ໂດຍ
ມາໃຫ້ໄດ້ກິນນຳເດີ.
ເອີ ໂດຍ ເອົາຊິແຊ່ໄວ້ໃຫ້ກິນນຳ.
<laughs>
ບໍ່ອີ່ຫຼີ ລູກເຮົາກໍຍັງກິນບໍ່ເປັນ.
ຢ້ານແຕ່ຕາໜຸ່ມກັບອີນາຕ້າອັນກິນຂ້ອຍວ່າ <laughs> ກໍມື້ນະບໍ່ປານໃດດອກຂ້ອຍວ່າ.
ຊິແຊ່ໄວ້ໃຫ້ກິນນຳ.
ຊີມກະແລັມເນາະ. ເຮັດເປັນຢູ່ຕິກະແລັມນະ?
ບໍ່ເປັນ.
ບໍ່ຊ້ຳຮອດນ້ອງປາຈະຟັງເວົ້ານີ້. <laughs> โอ้ย เนาะ เอา เว้าหยอกเว้าแซวเนาะ
เบิ่งดูเบิ่ง
เอ้ย คิดว่าสิเอาแจ่วแมงดามาจ้ำจักบาดจักใด ว่าข้าวยังบ่นึ่งซ้ำเบิ่งนี่
หา อ้ายยังลาเอามากินไปเปล่าเลย
ฮะ
ยังหลายๆ นึ่งข้าวหั่นนะ
บ่ ข้าวนี่ข้าวเย็นข้อยบ่มัก
ฮะ
เจ็บท้องกินข้าวเย็น
บ่ได้ว่าบ่ได้หักบ่มีแนวกิน
เออ ยามดอก เว้านี่สิละ
ขอบใจอ้ายเวียดหลายๆ เด้อ
โดย โดย ช่วยกันจนค่ำดีเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ เฮ็ดจังได๋ซะ คันว่าบ่เฮ็ดช่วยมื้อนี้ บัดตะนุ่มเฮ็ดผู้เดียวบัด
บ่เป็น
ยันว่าน้ำเบิดไปจักปิดแล้วบ่ ปิดแล้วเนาะ โอ้ย ตกใจเบิด คือดังอูกอูกอยู่ซิดอก
เพิ่นดึงโท
เออ ไปกลับปะเด้อสาวต้าเด้อ
โดย
โดย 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 สบายดี สบายดีเนาะ ไปพี่น้องเนาะ มาได้ใดมาก็ลองล้างรถเพิ่นกะบาดหนึ่งเพิ่นว่า คัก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  สายเชือกเก็บไว้เด้อบัดละเด้อ ไป ไปพี่น้องเนาะ อ่ะ โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางเวียดเองก็จะขอตัวล่ำลาพาจากแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอา ท้ายนี้ลาไปก่อนพี่น้องเจ้า สบายดี